ตั๊กแตนครับพี่น้องตั๊กแตน กรงนี้ก็มีบางคู่ มันออกท้ายๆหมู่พี่น้องบางคู่ก็เริ่มโค้มกันแล้วล่ะ แต่ว่ากลมแรกๆต้องพูน ทางตะวันตกก็ โค้มกันเบิดแล้ว เริ่มจะไข่แล้ว ตั๊กแตนตายกับตั๊กแตนออกหลายเด้อพี่น้องนะมันโค้มกันคู่นะ ตัวแม่มันก็กินหญ้าอ่อนๆ ก็เลยเอาดินดินทรายใส่ไว้ก่อนพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิไข่ต้นใดก็ยังบ่ได้รู้ หลังจากโค้มกันคาดว่านะพี่น้องตามอายุเพิ่นนี่ ก็น่าจะบ่เกินสามมื้อ เพิ่นโค้มกันแล้วจับคู่กันแล้ว เนาะ เริ่มแก่ทุกกรงแล้วพี่น้องแล้วให้เบิ่งกรงอื่นต่อ กรงนี้ เบิ่งกรงนี้เบิ่งพี่น้อง อืม เดี๋ยวเอาเบิ่งกรงนี้ก่อน กรงนี้ก็ล่องท้ายๆพี่น้องก็ มันมีบางคู่ที่จับคู่กัน ก็เลยเอาทรายใส่ไว้ก่อน ทรายผมนี่ละเอียดดีเด้อพี่น้องเลยใส่ถาดจังซี่ละ ตั๊กแตนบ่หลายๆบ่หลายอย่างที่คิดเพราะว่ามันออกกับมันตาย ตอนนี้น้อย ยามกลางเว้นเพิ่นสิแคะพิเศษเด้อพี่น้องตั๊กแตนนี่ ยามกลางเว้นจะแคะ รุ่นต่อไปว่าสิปรับปรุง โรงเรือนจังซี่เด้อพี่น้อง ว่าจะเฮ็ดคลองอ้อมแล้วก็เทปูน สิปล่อยในกรงใหญ่เลย คิดว่า พอเพิ่นได้หลายๆแหน่จักหน่อย นี่ กรงต่อไปตัวนี้ก็สิโละเด้อพี่น้องบัดนี้กรงน้อยนี่ เฮ็ดเป็นตะข่ายถี่ๆเอา ปัญหาที่พ้อก็คือนี่แหละตะข่ายมันห่างพี่น้อง ตะข่ายสีน้ำเงินนี่มันจะห่าง ตาข่ายสีน้ำเงินห่างแล้วก็ตอนน้อยมันจะออกกับปัญหาเรื่องมด มดก็ต้องเที่ยวหน้านี่ซื้อแกลลอนแบบนี้พี่น้องนี่นี่ มันจังเหนียว เอามาตั้งขาหรือเฮ็ดเป็นโรงเรือนยาวเลย โรงเรือนใหญ่นี่ เฮ็ดอยู่หันหาวิธีป้องกันมดได้ก็สิเฮ็ด โรงเรือนใหญ่พี่น้อง ให้เพิ่นอยู่ในโรงเรือนใหญ่เลย หาวิธีการก่อน กรงนี้ก็ยังบ่ทันบ่ทันจับคู่แต่ว่าสิ เตรียมมาละจักหน่อย เดี๋ยวสิเอาหญ้าออกบางส่วนแล้วก็สิเตรียม เตรียมเอ่อบ่อทราย ถังทรายมาให้เพิ่นไข่พี่น้อง อืมกรงนี้ก็เริ่มมีตัวจับคู่แล้วพี่น้อง บางอัน นี่เพิ่นจับคู่ มีจับคู่แน่แล้ว กรงสีน้ำเงิน เพิ่นแคะดียามคืนสิบ่ค่อยแคะพี่น้องยามกลางวันจะแคะ คือเพิ่นบ่ทันได้จับคู่ปานใด เดี๋ยวให้เบิ่งอีกข้างในก่อน หญ้าก็ บ่หลายแรงพี่น้องให้ดูๆเอา ตอนน้อยๆเพิ่นบ่กินหลายตอนใหญ่มาก็เริ่มกิน กินเบิด กินละเอียดละออขึ้นกว่าเก่าแหน่หน่อยหนึ่ง พี่น้อง พอตัวมันอ่อน อ่อนเลยนี่แสดงว่าเพิ่งลอกคราบ เพิ่งลอกคราบแล้วก็ถูกกัดตาย มันเพราะว่าตัวมันอ่อนนะ ตัวอ่อนนี่ ปัญหาก็คือเก่าๆแหละพี่น้องมด แก้มดได้ก็ดี นี่เอาถาดใส่จั่งซี้นะแก้มดได้เลยพี่น้อง ปัญหาบ่หลายดอกพี่น้อง ฮู้แล้วบัดนี้ พอได้เลี้ยงก็ถึงฮู้ปัญหา หานั่งสังเกตนะ อืม ก็ คาดว่าพอได้ขัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้า พอได้ขัวพอเขาได้ขยายพันธุ์อยู่ดอก กรงนี้ก็เริ่มมี ตัวจับคู่ เอา มันจับคู่แล้วพี่น้อง มันตกใจ สี เขียวๆนี่จะเป็นตัวเถิกส่วนใหญ่พี่น้อง ตัวน้อยสีเขียว ตัวใหญ่จะออกสีน้ำตาล ตัวแม่มันออกสีน้ำตาล สังเกตเบิ่ง เสียงมันฮ้อง ตั๊กแตนก็ฮ้องเด้พี่น้อง แต่ว่าเสียงค่อยๆ เวลามันฮ้อง ตอนจับคู่เนี่ยจั่งฮ้อง คันบ่จับคู่ก็บ่เห็นฮ้อง เริ่มแออัดแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้อันตรายคือ อันตัวได้หลอกขับ อาจจะมีตายได้ เห็นแล้วตายพี่น้องหลอกขับสิมีตัวแก่กว่ามากัด กัดตายได้พี่น้องเด้อ ก็มีกัดตายในช่วงนี้ช่วงใหญ่ๆเนี่ย คิดว่าอาจจะเกิดจากการญาติคู่กัน ญาติผู้สาวกัน อืม โอเคครับ พี่น้องอย่าเบิ่งกะโทรมาพี่น้อง หรือทักมาทางนี้ก็ได้ทางเฟซนี่แหละ อยู่บ้านเหล่าเสน ตำบลบกโนนคูณ ศรีสะเกษแหละพี่น้องโอเคครับ สิ้นเดือนก็จะได้ไข่เด้อ โอเคครับ สิ้นเดือนละสิเริ่มไข่นี่เพิ่นผสมพันธุ์กันแล้วพี่น้องบัด อืม อืมโอเคครับสวัสดีครับ